สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการชั่วโมงธุรกิจนะคะ วันนี้วันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า อยู่กับคุณมนายเย็นบุตรดิฉันธนวรรณปันธโชติค่ะ
ในรอบสัปดาห์นี้นะครับถือว่ามีงานใหญ่ในด้านของเศรษฐกิจนะครับและก็อยากจะให้พี่น้องประชาชนทุกคนรวมถึงคุณผู้ชมนะครับร่วมกันเป็นเจ้าภาพด้วยกับการจัดงานยักษ์ใหญ่ World Economic Forum on East Asia ซึ่งจะเป็นการประชุมที่รวบรวมตั้งแต่ระดับผู้นำรัฐบาลจนไปถึงผู้นำในระดับภาคเอกชนหลากหลายบริษัทด้วยกันที่โรงแรมแชงกรีล่านะครับงานจะเริ่มต้น สามสิบ พฤษภาคมก็คือวันพุธนี้จนถึงวันที่หนึ่งมิถุนายนแล้วดูจากการประชุมดูจากการเสวนาที่จะเกิดขึ้นบนเวทีหัวข้อเนี่ยเรียกได้ว่าต้องเป็นประโยชน์กับคนฟังแน่นอนคุณธนวรรณฮะ
ค่ะและที่สำคัญต้องเป็นประโยชน์ต่อประเทศไทยด้วยนะคะเพราะว่าทางรัฐบาลเองก็จะใช้เวทีนี้แหละค่ะในการที่จะพูดถึงเรื่องการเดินหน้าการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจรวมไปถึงการพัฒนาศักยภาพในภูมิภาคอาเซียนของเราด้วยนะคะการประชุมในครั้งนี้ค่ะทางรัฐบาลนั้นนะคะจะใช้โอกาสในเวทีนี้ชี้แจงถึงความจำเป็นในการร่วมมือระหว่างประเทศในภูมิภาคในหลายต่อหลายเรื่องนะคะเรื่องใหญ่ๆที่จะต้องพูดแน่ๆเลยก็คือเรื่องภัยธรรมชาตินั่นเองค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาเราเพิ่งเจอกับอุทกภัยครั้งใหญ่นะคะเพราะฉะนั้นก็จะมีการขอความร่วมมือประสานงานกันระหว่างประเทศในภูมิภาคด้วยนะคะไทยจะชี้ให้เห็นความจำเป็นของการรับมือกับภัยพิบัติโดยใช้ความร่วมมือจากประเทศอื่นๆด้วยโดยการรับมือกับภัยพิบัติธรรมชาตินั้นจะเป็นหัวข้อหนึ่งที่จะมีการหารือกันในการประชุมครั้งนี้นอกจากนี้นายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรนะคะก็จะมีการพูดถึงโครงสร้างพื้นฐานด้วยสิ่งสำคัญเลยที่รัฐบาลจะแสดงจุดยืนนั่นก็คือเรื่องของการจะชูให้ประเทศไทยนั้นเป็นศูนย์กลางความเชื่อมโยงในภูมิภาคนะคะโดยจะไปเน้นการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเพื่อการคมนาคมขนส่งเพื่อเชื่อมโยงประเทศในอาเซียนเข้าด้วยกันลองดูนะคะว่าถ้าหากทำอย่างนั้นแล้วไทยจะเป็นฮับในภูมิภาคอาเซียนได้หรือเปล่านอกจากนี้จะเน้นไปในการเตรียมความพร้อมในการหาพื้นที่ใหม่เพื่อรองรับกับการเติบโตของอุตสาหกรรมโดยจะมีการชักชวนนักลงทุนต่างชาติเข้ามาลงทุนเพิ่มในอุตสาหกรรมที่ไทยมีศักยภาพสูงเช่นอุตสาหกรรมรถยนต์อุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์นะคะ
ครับ อืม ครับ
และก็จะมีการพูดถึงการพัฒนาศักยภาพเรื่องของอุตสาหกรรมมากมายด้วยนะคะก็ต้องจับตาดูว่าการประชุมหารือกันในครั้งนี้จะมีความคืบหน้าเรื่องเศรษฐกิจเรื่องใดบ้าง
แล้วใครที่ทำงานหรือว่ามีธุรกิจเกี่ยวข้องกับสาขาอุตสาหกรรม ห้า สาขาดังต่อไปนี้ยิ่งต้องฟังให้ละเอียดเลยนะครับก็คือธุรกิจเกษตรและอาหารธุรกิจบริการสุขภาพธุรกิจท่องเที่ยวธุรกิจการสื่อสารโทรคมนาคมและก็ธุรกิจด้านพลังงานที่จะมีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันของผู้นำองค์กรโดยเฉพาะภาคเอกชนบนเวทีของ World Economic Forum แล้วขณะเดียวกันด้วยความที่การจัดงานเนี่ยเกิดขึ้นในช่วงที่วิกฤตหนี้ของยุโรปนั้นกำลังดุเดือดแล้วก็ร้อนแรงเป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องมาดูผลกระทบที่เกิดขึ้นกับทั้งห้าอุตสาหกรรมนี้รวมไปถึงเรื่องที่คุณธนวรรณบอกไปแล้วอย่างอุตสาหกรรมด้านการประกันภัยที่มีการทำประกันความเสี่ยงจากภัยพิบัติทางธรรมชาติเนี่ยเพราะว่าอีกด้านหนึ่งก็มีข่าวเข้ามาพอดีว่าช่วงนี้บรรดาบริษัทที่รับประกันภัยต่อปรากฏว่าบางบริษัทไม่สามารถจ่ายสินไหมทดแทนให้กับบริษัทของไทยได้ที่แม้จะทำประกันภัยไปเรียบร้อยจากกรณีน้ำท่วมแต่เพราะว่าเกิดวิกฤตหนี้ยุโรปเข้านะครับเลยทำให้บริษัทรับประกันภัยต่อซึ่งมีสำนักงานอยู่ที่ยุโรปเนี่ยได้รับผลกระทบไปตามๆกันนะฮะ
ค่ะนอกจากนี้นะคะเรื่องของเม็ดเงินที่จะนำมาหมุนเวียนในการลงทุนเนี่ยก็ถือว่าสำคัญคุณกิติรัตน์ ณระนองรองนายกรัฐมนตรีด้านเศรษฐกิจนะคะก็บอกด้วยว่าจะมีการพูดถึงการระดมทุนทรัพยากรทางการเงินเพื่อพัฒนาอาเซียนด้วยซึ่งจะมีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็น
ครับ
ระหว่างผู้นำประเทศต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของการร่วมมือทางการเงินเพื่อพัฒนาอาเซียนในอนาคต
อืม
รวมถึงการระดมทุนในประเทศสมาชิกผ่านกองทุนโครงสร้างพื้นฐานอาเซียนเพื่อให้ประเทศต่างๆในอาเซียนพัฒนาเศรษฐกิจให้ขึ้นมาทัดเทียมกันได้ทุกประเทศนะคะเพราะฉะนั้นจับตาและที่สำคัญคนไทยทุกคนต้องร่วมกันเป็นเจ้าภาพต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองด้วยนะคะ
ใช่ฮะซึ่ง Nation Channel ของเราก็จะเกาะติดการประชุมนี้อย่างใกล้ชิดเลยนะครับ เอาละครับมาดูอีกหนึ่งเรื่องใหญ่กันบ้างนะครับก่อนหน้านี้ที่รายการของเราเคยนำเสนอไปว่าภาคการเงินเนี่ยเคยแสดงความเป็นห่วงว่าถ้าเกิดเราไม่ทำอะไรกับกฎหมายสองฉบับใหญ่ๆก็คือด้านการฟอกเงินกับการสนับสนุนด้านการเงินกับกลุ่มผู้ก่อการร้ายสุดท้ายอาจจะทำให้มีผลต่อการทำธุรกรรมด้านการเงินของคนไทยในต่างประเทศได้นะครับแต่ว่าณขณะนี้ครับมีข้อมูลยืนยันมาล่าสุดจากทางผู้ช่วยผู้จัดการใหญ่ของทางด้านธนาคารกรุงเทพครับคุณโชคนรนองเขายืนยันมานะครับว่าทางธนาคารแห่งประเทศไทยมีการสอบถามมายังธนาคารกรุงเทพว่ามีลูกค้าบัตรเครดิตร้องเรียนมาหรือเปล่ากรณีที่ไม่อาจจะสามารถใช้จ่ายผ่านบัตรเครดิตในต่างประเทศได้ซึ่งจากการที่ทางคุณโชคนะครับไปสำรวจตรวจสอบมาในแบงก์ของเขาเนี่ยยังไม่พบปัญหาว่ามีลูกค้าคนใดไปใช้บัตรเครดิตกดเงินในต่างประเทศไม่ได้แต่อย่างใดนะครับยืนยันว่าผู้ถือบัตรเครดิตของธนาคารยังสามารถใช้จ่ายได้ตามปกติในต่างประเทศและเชื่อว่าปัญหาจากการขึ้นบัญชีดำกรณีการฟอกเงินเนี่ยจะไม่ครอบคลุมมาถึงการใช้จ่ายด้วยบัตรเครดิตแต่อาจจะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำธุรกรรมด้านอื่นเช่นการโอนเงินเพราะว่าการใช้จ่ายบัตรเครดิตเพื่อการชำระสินค้าและก็บริการสามารถตรวจสอบที่มาที่ไปของการใช้จ่ายและก็วงเงินที่ใช้ก็ไม่ได้มากมายอะไรนักนะฮะ
ค่ะก็ถือว่าเป็นเรื่องความชัดเจนนะคะหลังจากที่เป็นกระแสข่าวมาก่อนหน้านี้มาดูอีกเรื่องหนึ่งนะคะเรื่องของมลพิษมลภาวะในโรงงานอุตสาหกรรมในนิคมอุตสาหกรรมจังหวัดระยองนะคะโดยเฉพาะมาบตาพุดแล้วก็ที่สำคัญมีเรื่องของไฟไหม้ด้วยนะคุณผู้ชมที่
ครับ อืม
ไหม้โรงงานสารเคมีในช่วงที่ผ่านมาที่จังหวัดระยองปรากฏว่าตอนนี้ผลกระทบที่เกิดขึ้นนะคุณผู้ชมนอกจากเรื่องของการที่จะต้องไปดูนะคะว่าอุตสาหกรรมต่างๆเนี่ยจะต้องปรับเปลี่ยนอย่างไรแล้วเนี่ยปรากฏว่าตอนนี้เนี่ยมี การรายงานมานะคะว่าเรื่องของการท่องเที่ยวในจังหวัดระยองเนี่ยได้รับผลกระทบด้วยเพราะว่าเกิดปัญหาในนิคมอุตสาหกรรมในจังหวัดระยองเนี่ยค่ะก็เลยทำให้นักท่องเที่ยวที่ต้องทางต้องการจะเดินทางไปเที่ยวที่จังหวัดระยองเนี่ยตอนนี้
ครับ
ตัวเลขยอดเนี่ยลดลงไปถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นก็จะต้องมีการนำเสนอแผนกระตุ้นการท่องเที่ยวด้วยส่วนเรื่องของการป้องกันแล้วก็ควบคุมมลพิษในมาบตาพุดหลังจากนี้นะคะก็จะต้องมีแผนปฏิบัติการออกมาด้วยนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งแผนที่จะต้องมีการควบคุมทั้ง สิบเจ็ด โครงการล่าสุดค่ะทางกนอ.ได้มีการเตรียมแผนปฏิบัติการลดมลพิษมาบตาพุดนะคะซึ่งจะใช้ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง ห้าสิบเก้า นะคะมีทั้งหมด สิบเจ็ด โครงการตั้งงบ ห้าร้อยห้าสิบ ล้านบาทนะคะทางด้านของผู้ว่ากนอ.ค่ะคุณวีรพงษ์ชัยเพิ่มก็จะมีการหารือกับทางด้านของผู้ประกอบการในพื้นที่นะคะแล้วก็เดินหน้าแผนที่จะต้องเฝ้าระวังและป้องกันมลพิษรวมทั้งจะต้องมีการพัฒนาเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพศูนย์เฝ้าระวังควบคุมคุณภาพสิ่งแวดล้อมเพื่อรองรับสถานการณ์ฉุกเฉินด้วยและแผนการมีส่วนร่วมในการป้องกันแก้ไขมลพิษในพื้นที่มาบตาพุดจะมีการผลักดันให้นิคมอุตสาหกรรมในพื้นที่มาบตาพุดนั้นเข้าสู่อุตสาหกรรมเชิงนิเวศนะคะและจะเสนอให้คณะกรรมการกนอ.พิจารณาเห็นชอบตามโครงการในแต่ละปีด้วยในขณะที่การเดินหน้า ร่วมมือกันของภาคเอกชนตอนนี้เองเนี่ยทางประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยคุณพยุงศักดิ์ชาติสุทธิผลก็บอกนะคะว่าบรรดาภาคเอกชนกำลังหารือกันอยู่โดยเฉพาะผู้ที่ประกอบธุรกิจในนิคมมาบตาพุดและนิคมอื่นๆนะคะว่าเขาจะต้องมีการ ปรับปรุงแล้วก็ไปสำรวจตรวจสอบนะคะจุดโหว่ของแต่ละโรงงานนะคะว่าตรงไหนที่จะเพิ่มการป้องกันและให้มีประสิทธิภาพสูงสุดได้เนี่ยก็ต้องทำในโรงงานของตัวเองนะคะก็เชื่อว่าจะมีความคืบหน้ามากยิ่งขึ้นนอกจากนี้ทางสภาอุตสาหกรรมเตรียมทำแผนผังในเมืองพื้นที่ที่เกี่ยวกับเขตเศรษฐกิจนะคะแล้วก็แผนผังที่ตั้งพื้นที่โรงงานอุตสาหกรรมนะคะเพื่อที่จะให้รอภาครัฐเข้ามาทำหรือภาครัฐสนใจอาจจะทำควบคู่กันไปก็ต้องปรับเปลี่ยนกันหมดเลยทั้งแผนผังแล้วก็การควบคุมมลพิษก็จะต้องทำควบคู่กันไปด้วยนะเพื่อที่จะไม่ให้เกิดปัญหาซ้ำรอยเพราะมันจะกระทบต่อความเชื่อมั่นนะคะ
ครับ มาดูอีกหนึ่งปัญหากันบ้างนะครับ อันนี้ก็ค่อนข้างหนักอกหนักใจเรียกได้ว่าทุกกลุ่มจริงๆกับปัญหาต้นทุนที่เพิ่มสูงขึ้นมาในช่วงนี้ ไม่ว่าจะเป็นด้านพลังงาน ไม่ว่าจะเป็นด้านของค่าแรงนะครับ อุตสาหกรรมที่หนักที่สุดในขณะนี้หนึ่งในกลุ่มที่เรียกได้ว่า top top ของการเพิ่มในส่วนของต้นทุนเลย ก็คงหนีไม่พ้นอุตสาหกรรมแก้วฮะ อุตสาหกรรมแก้วในขณะนี้นะครับ ทางคุณวิโรจน์ชูโชติถาวรประธานกลุ่มอุตสาหกรรมแก้วและกระจกของสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย เขาบอกว่าต้นทุนที่เพิ่มขึ้นเนี่ยมันมาตั้งแต่การปรับขึ้นในส่วนของราคาก๊าซหุงต้ม แอล พี จี ภาคอุตสาหกรรม การปรับขึ้นในส่วนของก๊าซธรรมชาติ เอ็น จี วี รวมไปถึงต้นทุนด้านค่าแรงด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นรวมทั้งสามอย่างนี้เข้าไป ก็ทำให้ขณะนี้ต้นทุนที่พวกเขาต้องแบกรับเพิ่มขึ้นมาแล้ว ยี่ สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน ยังไม่หมดครับมีต้นทุนอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจแล้วหลายท่านอาจจะยังไม่ทราบก็คือต้นทุนทรายแก้วครับซึ่งอันนี้เป็นวัตถุดิบสำคัญในการผลิตแก้วแล้วก็กระจกซึ่งเราต้องมีการนำเข้ามาจากเวียดนามแล้วก็อินโดนีเซียแม้ว่าด้านหนึ่งบางคนอาจจะบอกว่าอ้าวประเทศไทยก็มีแหล่งทรายแก้วจำนวนมากไม่ใช่เหรอแต่ไม่สามารถใช้ได้อย่างนั้นเหรอหรือว่ายังไงคุณวิโรจน์บอกว่าใช้ไม่ได้ครับเพราะติดปัญหาการขอสัมปทานที่ล่าช้าก็เลยต้องไปนำเข้ามาจากต่างประเทศนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ภาคเอกชนในอุตสาหกรรมนี้ก็ต้องพยายามปรับตัวแล้วก็ลดต้นทุนเท่าที่จะทำได้แต่พอมองถึงโอกาสในการขยายการลงทุนในอนาคตอันนี้ยอมรับเลยว่าถ้าสถานการณ์ยังคงเป็นแบบนี้อนาคตการลงทุนของอุตสาหกรรมแก้วและกระจกในไทยคงเกิดขึ้นได้ยากและผู้ประกอบการคงมองการลงทุนในต่างประเทศแทนโดยเฉพาะในกลุ่มอาเซียนที่มีศักยภาพไม่ว่าจะเป็นเวียดนามหรือว่าอินโดนีเซียครับซึ่งว่ามีแหล่งวัตถุดิบแล้วก็ต้นทุนด้านพลังงานที่สามารถแข่งขันได้มากกว่าประเทศไทย
ค่ะเรื่องของค่าแรงขั้นต่ำที่ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น สามร้อย บาทต่อวันในเจ็ดจังหวัดตอนนี้นี่ขนาดยังไม่ขึ้นทั่วประเทศนะคะผลกระทบที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ส่งผลให้ตอนนี้สินค้าหลายตัวเนี่ยคืออั้นไม่อยู่แล้วจริงๆต้นทุนบริหารจัดการยังไงก็แล้วต้นทุนมันก็เพิ่มเพราะฉะนั้น
ครับ อืม ครับ
จำเป็นค่ะที่ต้องผลักต้นทุนเนี่ยมาสู่ราคาสินค้าที่ขายอยู่นะคะอย่างกลุ่มของเครื่องใช้ไฟฟ้าตอนนี้ชัดเจนแล้วนะคะคุณผู้ชมหลายเจ้าเนี่ยเริ่มทยอยปรับเพิ่มขึ้นราคาไปแล้วแต่ที่จะเห็นหลังจากนี้ชัดเจนเลยก็คือช่วงครึ่งปีหลังนะแล้วก็นับตั้งแต่มิถุนายนเป็นต้นไปเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมจะเห็นว่าสินค้าเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยจะมีการทยอยปรับราคาเพิ่มขึ้นสักประมาณ
อืม
ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ครับ
เรื่องนี้เนี่ยประธานกรรมการกลุ่มผลิตภัณฑ์ ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์นะคะของบริษัทชาร์ปประเทศไทยแล้วก็ท่านเป็นประธานกลุ่มอุตสาหกรรมไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ของสภาอุตสาหกรรมด้วยนะคะคุณสุภชัยสุทธิพงษ์ชัยเนี่ยบอกนะคะว่าจำเป็นจริงๆที่ต้องขึ้นนะ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเพราะตอนนี้เนี่ยคือต้นทุนค่าแรงสามร้อยบาทเนี่ยมันเพิ่มสูงขึ้นและที่สำคัญเนี่ยพอค่าแรงขึ้นแบบนี้นะคะยังมาเจอกับต้นทุนของสินค้าที่ปรับตัวสูงขึ้นในส่วนของวัตถุดิบค่าขนส่งนะคะมันก็สองทอดแล้วยังมาเจอค่าเงินบาทอ่อนค่าอีกนะคะนำเข้าวัตถุดิบจากต่างประเทศมาเนี่ยราคาเนี่ยมันก็สูงขึ้นนะคะเพราะช่วงนี้บาทไทยนี่อ่อนเหลือเกินนะคะ
อืม ครับ
มันเป็นผลกระทบแง่ต้นทุนหลายต่อหลายข้อเลยทีเดียวที่ประดีประดังเข้ามาในช่วงนี้สุดท้ายแล้วก็เลยทำให้ต้นทุนของการผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยมันขึ้นมา สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจำเป็นค่ะที่จะต้องปรับขึ้นราคาสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะส่วนภาพรวมของตลาดเครื่องใช้ไฟฟ้านี่ยังยังเติบโตอยู่นะคะเขาคาดการณ์ว่าตลาดรวมเครื่องใช้ไฟฟ้าในปีนี้น่าจะโตสัก สิบเปอร์เซ็นต์ มูลค่ารวมประมาณ สองแสน ล้านบาทนะคะส่วนอุตสาหกรรม ไอ ที เป็นยังไงกันบ้างนะคะเป็นไฮไลท์สำคัญเหมือนกันสำหรับการส่งออกของบ้านเราปรากฏว่าตัวเลขตอนนี้ยังไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่เพราะว่าบรรดาภาคธุรกิจนะคะที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาน้ำท่วมเนี่ยเขายังไม่ฟื้นนะคะโรงงานยังไม่เปิดเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ การส่งออกก็อาจจะทรงๆตัวหรืออาจจะไม่เติบโตนั่นเอง
ครับ
นะคะ และสิ่งที่เขาเป็นห่วงที่สุดคือเรื่องของการบริหารจัดการเรื่องแรงงาน ตอนนี้เนี่ยคือค่าแรง สามร้อย บาทบางจังหวัดเนี่ยมันก็ทำให้จังหวัดที่ค่าแรงยังไม่ขึ้นเนี่ยนะมีแรงงานเนี่ยไหลมาทำงานในส่วนที่เพิ่มขึ้นแล้ว เพื่อที่จะให้ตัวเองนั้นมีรายได้เพิ่มสูงขึ้น ในขณะที่แรงงานในภาคของอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยก็ขาดแคลนอยู่ ก็เลยอยากจะให้ทางรัฐบาลเนี่ยแก้ไขปัญหานี้ให้ด้วยนะคะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยมันกระทบระยะยาวแน่นอน
พูดถึงชาร์ปเจ้าเดียวเดี๋ยวจะหาว่ารายการเราลำเอียงนะฮะมีโตชิบ้าออกมาเหมือนกันข้อมูลเนี่ยคล้ายๆกับทางชาร์ปเลยนะครับคุณกอบการวัฒนวรางกูลนะครับประธานกรรมการบริหารของโตชิบ้าไทยแลนด์บอกเลยว่าเดือนหน้ามิถุนายนโตชิบ้าเองก็เตรียมปรับราคาเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกกลุ่มประมาณ
ค่ะ
ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันครับมาจากต้นทุนอย่างที่พวกเราทราบกันดีอยู่แล้วเหตุผลที่ต้องปรับเนี่ยคือถ้าเกิดไม่ปรับจะมีผลกระทบต่อบรรดาซัพพลายเออร์เจ้าเล็กๆที่เป็น เอส เอ็ม อี ได้ซึ่งอาจจะลำบากแล้วก็ไม่สามารถอยู่ได้นะครับก็คิดว่าการปรับขึ้นราคาในครั้งนี้ลูกค้าจะเข้าใจ พอดูผู้ผลิตก็ต้องไปดูผู้ขายปลีกกันบ้างนะครับอย่างทางด้านของ Power Buy คุณสอางทิพย์อมรฉัตรผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่ก็บอกคล้ายกันเหมือนกันว่าแต่ละรายเนี่ยก็เจอปัญหาเรื่องของต้นทุนและตอนนี้ก็มีหนังสือแจ้งมาจากบริษัทผู้ผลิตแต่ละค่ายแล้วว่าเขาจะมีการทยอยปรับราคาขึ้นนะครับโดยเฉพาะกลุ่มเครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างเครื่องปรับอากาศเนี่ยเฉลี่ยปรับขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ เครื่องซักผ้าที่ใช้กันมากช่วงหน้าฝนแบบนี้ก็ปรับขึ้น ห้าถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตู้เย็นปรับขึ้น สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ครับส่วนกลุ่มทีวีอันนี้ยังอั้นไว้นิดนึงขอรอดูเดือนหน้ามิถุนายนก่อนนะครับดูซิว่ามหกรรมฟุตบอลยูโรที่จะเกิดขึ้นการซื้อการขายเป็นยังไงอาจจะมีผลต่อการปรับราคาแต่เชื่อว่าการปรับขึ้นเนี่ยจะไม่ได้ปรับขึ้นเปล่าๆนะเขาจะดูที่นวัตกรรมด้วยว่าถ้าเกิดเครื่องไหนนวัตกรรมดีขึ้น อินโนเวชันดีขึ้นอาจจะมีการปรับขึ้นราคารวมถึงเครื่องไหนอาจจะมีฟีเจอร์อะไรเป็นพิเศษก็ค่อยปรับขึ้นราคานะฮะ
ค่ะ นี่ก็เป็นประเด็นข่าวเศรษฐกิจในช่วงนี้ เดี๋ยวช่วงหน้ามาเกาะติดตลาดหุ้นไทยกันหน่อยนะคุณผู้ชม
ครับ
ช่วงนี้ผันผวนเหลือเกินนะคะ เดี๋ยวบวกเดี๋ยวลบเช้านี้เปิดตลาดในแดนลบ
อืม
ลบขนาดไหนติดตามได้ในช่วงหน้าค่ะ
ครับ